อยู่ไหนอันนั้นอยู่อยู่หอหรือว่าแบบบ้านอ่ะ
อ๋ออยู่บ้านครับผม
เกลียดสำเนียงภาคอีสาน
เกลียดสำเนียงไว้สัตว์ ทำไมอะเธอสำเนียงเราเป็นไรอะ เธอเรียนเธอเรียนอยู่ปีอะไรอะ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่งเริ่มปีสอง
เรียนเธอเรียนอะไรอะ เรียนเกี่ยวกับ
การบิน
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 ตอนนี้บินได้ยังตอนนี้บินได้ยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้บิน
<laughs> อ่ะยังบินไม่ได้เหรอ
เรียนอะไรอ่ะ
นี่ เรียนอันนี้มันต้องหัดบินปะหัดบินด้วยไหม เรียนการบินอะ
ไม่ส่วนใหญ่มันมันเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นสจ๊วต
อ๋ออ๋อนึกว่าเราต้องการบิน
ไม่ใช่ไม่ใช่สจ๊วตนักบินอ่ะ
ไม่ใช่ เราคิดว่าแบบอันนี้ไปเถอะแบบเรียนการบินใช่ไหมพอเครื่องบินตกอ่ะเราต้องบินได้ด้วยอย่างเงี้ย
โอเค โอเค
เอาไม่ได้ไม่เกี่ยวเหรอ
เรียนอะไรอ่ะนั่นเรียนอะไร
เรียนช่างยนต์ครับ
<laughs> เอามาทำรถยนต์เหรอ
ใช่ครับผมทำรถยนต์แต่ตอนนี้เราเราจะไปเรียนสายใหม่เรามันมันเปิดสายใหม่ตอนเนี้ย สายอาชีพแบบมันมีสายใหม่ใช่เออการ
จริงเหรอ
เรียนไอเนี้ยช่างซ่อมรถถังซ่อมรถถัง
ซ่อมรถถัง
ไอ้รถถังเอาไว้ซ่อมอะไรอะ ซ่อมเรือดำน้ำออกไป
ตอนนี้รถถังยางรั่วเราจะไปเปิดร้านปะยางรถถังด้วย
จริงจังไหมอ่ะจริงจังไหมอ่ะ
อันนี้คือจริงจัง
เออ
<laughs> คือหน้า
ปีไหนแล้วปีไหนแล้ว
คือหน้าเราไม่ไม่จริงจังขนาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ปีไหนแล้วนี่ปีไหนแล้ว
ปีสองครับผม
เอ้าเหมือนกัน
เฮ้ยเพื่อนกัน
เออ
เพื่อน เดี๋ยวเราได้จับมือสาวด้วยกูอะ
<laughs> ไม่ได้คุย
<laughs> เอาไม่ได้เหรอ
เอออยู่ไหนอันนั้นอยู่อยู่หอหรือว่าแบบบ้านอ่ะ
อ๋ออยู่บ้านครับผม
เกลียดสำเนียงภาคอีสาน
เกลียดสำเนียงไว้สัตว์ <laughs> ทำไมอะเธอสำเนียงเราเป็นไรอะ
มันไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่ได้เลยเหรอทำไมไม่ได้อะ
เป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดอะไร
เอากำแพงเพชรครับผม
ฟังไม่รู้เลย
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องนี่หยุด
ฟังไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องกูว่าใต้แน่เลยเฮียอย่างเงี้ย
แน่นอน
อืมส่งข่าวเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ถ้าสงขลามันจะพูดว่าสงขลา
ส่งข่าวโอ้ย
มันคนละสำเนียงกัน
รถระสับเนี่ยงั้น นับถือศาสนาเลยเนี่ย
พูด
พุทธอ๋อดีแล้ว
อิสลามไม่ได้กินหมูไม่ได้กินหมูไม่ได้
กินมุ้งไว้เนี่ย
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วอะไรนะเบิดแล้ว
เธอพูดภาษาเธอเออดีนะ อย่าพยายามพูดภาษาอื่นเลยเออจริง
ทำไมอ่ะ
อืมเธอพูดภาษาเธอเถอะเออมันดีแล้วรู้สึกมันทำแม่งทำ
ถ้า เออถ้าถ้าพูดเนี่ยเข้าใจไหมอ่ะ
เออเข้าใจฮิเข้าใจฮิ
ไม่ไม่ นี่ นี่เขาพูดนี่ไม่ใช่นี่
อ้าวเหรอไม่ใช่ฮิเหรอ
เออ
<laughs> นี่
ไปเอามาจากนั่นไม่ใช่จังหวัดอื่นไหมอ่ะ ระยองไหมระยองไหม ที่เขาพูดอ่ะ
ระยองระยอง
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ระระยองระยองอ่ะมันจะพูดอะไรนะที่
อืม
แต่เออนครอ่ะมันจะพูดนี่
เออ
ทางภาคใต้
เออภาษาใต้
ทางสงขลาสงขลา
สงขลาเราจะไปอยู่สงขลา
สงขลา
ใช่
พูดได้เหมือนกันได้ได้ได้นิดนึงสงขลา
ได้นิดนึงสงขลานี่เขาเล่นทุกวันปะเนี่ย
สง ฮะไม่
ไม่นานๆเข้ามาทีเงี้ย
เพิ่งโหลดแล้วเมื่อคืน
เมื่อคืนหูสองร้อยกว่าไลค์อะเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยมั้งเนี่ย
อืม หยอก ไม่
ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นล่ะเธอ
เล่นอะไรนี่เล่นเล่นเมื่อคืนไปรอบหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาเล่นตอนนี้
รอบหนึ่งรอบหนึ่งนี่รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง รอบหนึ่ง เออ
กูอยากชอบเลยสำเนียงอะ
เอ้ยบูลลี่เหรอ เดี๋ยวเชื่อเลย
อะไรนะ
บูลลี่เหรอ
บูลลี่ เปล่าเราไม่ได้บูลลี่เลยนะ
อย่าอย่านี่ห้องหนังคนอย่างขนาดนี้ถ้าไปเจอสงขลาภาษายาวียาวี นี่ก็ฮักอยู่เหมือนกันเนี่ยภูมิไหม
ฮัดดูเหมือนกันนี่ก็ฮัดเหมือนกันนี่ก็ฮัดเหมือนกัน
ฮักอยู่เหมือนกัน ไอ้สัส ขอร้อง เหนื่อย
นี่นี่เธอเธอก็เห็น
เหนื่อย
เธอเราจะเล่นมายากลให้เธอดูดูป่ะ
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยดูดีๆนะ ตั้งใจนะตั้งใจดูนะหนึ่ง สองสาม เอ้ยเป็นไง อ้าวเฮียหนีกูเลย
หายไปเลย คาถาหายตัวคามุย
คามุยเยดโดหายตัว ผู้หญิงบ้าอะไรรู้จักคามุยด้วยวะ
ไม่รู้อ่ะเห็นก็ในเฟซเต็มเลย
โอ้หายตัว
คืออะไรอ่ะมันก็คือหายตัวไหมที่แบบ
No.
อะไรอ่ะใน ใน ติ๊กต็อก ไหม ที่นักเรียนมันเรียนกันอ่ะ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมแล้วแบบมันบอกว่าคามุยมันก็หายไปเลยใช่ไหมเข้าใจถูกไหม
ครับ ครับ
เห็นไหม
อืม
ลืม
แถวแถวนู้นน่ะตาคมผมดำหมดเลยปะเนี่ย
ผมมันต้องดังผมมันไม่ทองไง
ใช่ก็แถวแถวภาคใต้มันมันก็จะแบบคมคมมันนิดนึง
คมเหรอ
ครับผมดำเมื่อคิ้วดกเลยประมาณเนี้ย
คิ้วไม่ดกมีมาครึ่งหนึ่ง
มีมาครึ่ง
แล้วครึ่งนี้ต้องเขียน
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่
แล้วหายไปไหนครึ่งนึงอะครึ่งนึงเอาไปฝากธนาคารไว้เหรอ
แม่ไม่ให้มา
แม่ไม่ให้มา ก็เอาง่ายๆอยากได้คิ้วมาปะจากแม่อะ ค้างเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนตอนแม่เธอหลับอะเธอก็เอาเอาปัตเตอร์เลียนไปโกนคิ้วแม่มาให้
ไม่ใช่ ไม่เอา
ข้ามคืนเลยได้คิ้วจากแม่แน่
เช้ามาได้ลงเลย ลง แม่แบบต้องเตรียมลงไว้ให้
ๆอืมเธอก็ใช้อันนี้ที่คามุยแล้วก็เธอก็หายตัวไป
หายไปไหนอะ ถ้าไปไปจากแม่ไม่มีตังค์เลยนะ
เออ น่าสงสารน่าสงสาร
ช่วงนี้ต้องเกาะแม่กิน
อืมช่วงโควิดด้วยเนาะ
เออเกาะแม่กินเกาะแน่นเลยเนี่ยกลับมาบ้านแล้วมาเกาะแม่กิน
อืม เดี๋ยวโด เธอนั่งทำอะไรจับอะไรอ่ะ
หนังสือ
นั่งซื่อนั่งซื่อนั่ง
นั่ง นั่งซื้อ
นั่งซื่อ
จะไปแล้วนะ
จะไปไหนหรอ
ไปแล้ว
ไปไหนหรอไปแล้วอ่ะ
ไปหน้าบ้าน
ไปน้าบ้านอ๋อ ไปหาแม่ บ๊ายบาย
ไปอ่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไปอะไร
เดี๋ยวโดไอ้ใครว่าสาวใต้แม่งน่ารักบ้างทุกคนสาวใต้ว่าน่ารักนะเฮียคมภาษาแม่งก็น่ารักไอ้เหี้ย สาวใต้แม่งคมทุกคนเลยอะ เสียดายเสียดาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามก็ subscribe ด้วยทุกคนเจอกัน อี พี หน้านะครับไปละ อี พี หน้าเจอกันทุกคนบ๊ายบาย